ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้านะคะ มาวันนี้ เรามารื้อบ้านกันอีกหลังแล้วนะคะลูกค้า มาวันนี้นิชาจะนำเสนอ บานประตูไม้สักนะคะ เป็นบานคู่นะคะ ลูกค้านะคะ สวยๆเลยนะคะ กว้าง1.90 เมตรสูงอยู่ที่2 เมตร 30นะคะ ลูกค้านะ สูงอยู่ที่2 เมตร 30นะคะ
ไปเป็น
บานจะมีอยู่สองนะคะ มีหนึ่งบานแล้วก็อยู่ข้างล่างอีกบานนึงนะคะ เดี๋ยวนิชาจะ นำเสนอราคาเนาะ อันนี้เรามาดูหน้าต่างกันก่อน นะคะ หน้าต่างจะเป็นบานกระจกนะคะ เป็น บานกระจกทั้งหมดจะมีอยู่9ชุดนะคะ ลูกค้านะคะ นี่นะคะ บานกระจกพร้อมวงกบนะคะ มี9ชุดนะคะ ชุดละ2บานนะคะ ลูกค้านะ เฉพาะหน้าต่างเดี๋ยวนิชาจัดไป9ชุดนะคะ 7,000นะคะ ลูกค้า เราเอามาเหมากันถูกๆดูก่อนเนาะ รวมประตู บานคู่นะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะ อันนี้1ชุดละนะคะ บานหน้าต่าง9ชุดแล้วก็บานประตูอีก1คู่นะคะ เดี๋ยวนิชาจะพาไปดู นี่นะคะ อันนี้คือบานหน้าต่างกระจกนะคะ9ชุดนะคะ9ชุด 7,000นะคะ ลูกค้าไม้สักนะคะ แล้วก็จะมีบานนี่นะคะ บานไม้สักบานคู่นะคะ นี่นะคะ จะเป็นบานคู่นะคะ ลูกค้านะคะ เดี๋ยวนิชาวัดกว้างยาวแป๊บเนาะ บานนี้ โอ้โห บานนี้กว้างอยู่ที่ เมตรหนึ่งนะคะ เมตร สูงน่าจะอยู่ที่เมตร 70นะคะ สูงอยู่เมตร 70นะคะสำหรับบานนี้เนาะ สวยๆเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า อาจจะมืดหน่อยเนาะมองเห็นไหม นี่นะคะ ประตูมีอยู่2ชุดนะคะ ลูกค้านะ โอ้โหร้อนมากเลยนะคะ ลูกค้าวันนี้ วันนี้เรามารื้อ ไม้สักทั้งหลังเลยนะคะ พื้นสักฝาสักนะคะหลังนี้นะคะ พื้นสักฝาสักหมดเลยนะคะ เดี๋ยวไฮไลท์เราไปดูพื้นหน้า19กันนะคะ มาตอนนี้เรามาขายประตู2ชุดที่นิชา นำเสนอไปตั้งแต่แรกนะคะ ประตู2ชุด นี้จัดไป ตอนนี้ถูกๆเลยนะคะนิชาขอ 4,000 นะคะประตู2ชุดนะคะ ไม้สักเนาะ ส่วนประตูหน้าต่าง จัดไปที่ นี่นะคะประตูหน้าต่าง จัดไปที่ชุด9ชุด 7,000 นะคะลูกค้านะคะ ประตูหน้าต่าง9ชุด 7,000 โอเคนะคะลูกค้านะ ใครสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะลูกค้า สวยๆเลย